ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับแผนธุรกิจของบริษัท Binet Union Go นะครับ เป็นแผนธุรกิจที่จะสร้างรายได้สร้างฝันที่คุณตั้งเป้าหมายไว้เนี่ยให้เป็นจริงนะครับ เราจะมาดูกันว่าแผนธุรกิจของ Binet Union Go เนี่ยมีโครงสร้างเป็นอย่างไรนะครับ ทำไมเราถึงเลือกที่จะทำธุรกิจกับบริษัทนี้นะฮะ แล้ว Binet Union Go เนี่ยให้อะไรกับคุณบ้างนะฮะ เราจะมาดูกันครับว่าแผนเป็นอย่างไรครับ เป้าหมายของทุกๆคนเนี่ยอยากจะได้หลักๆก็มีอยู่สามข้อเนี่ยนะฮะข้อที่ข้อที่หนึ่งเงินนะฮะเงินเนี่ยบางท่านมีเงินเยอะนะฮะทำงานเหนื่อยนะฮะทุ่มเทกับงานมาก แต่กลับไม่มีเวลานะครับ บางท่านมีเวลาเยอะนะฮะเหลือเฟือนอนเล่นอยู่กับบ้านนะแต่ไม่มีเงินนะครับ ตัวนี้เมื่อสองตัวนี้นะมีไม่มีเงินไม่มีเวลา หรือมีเวลาไม่มีเงิน มีเงินไม่มีเวลานะฮะสุขภาพก็ไม่ดีตามไปด้วยนะครับ แต่ถ้าหากท่านได้ลงทุนกับบริษัท Binet Union Go นะครับ ท่านจะสามารถมีทั้งเงินเวลาสุขภาพครับผมเราจะมาดูแผนธุรกิจกันต่อนะครับ เริ่มจากการสมัครนะครับเพียง สี่ร้อย บาท ท่านก็จะได้เป็นสมาชิกของบริษัท Binet Union Go นะครับ เมื่อสมัครแล้วท่านจะได้อะไรครับ เมื่อท่านสมัครแล้วนะฮะท่านก็จะได้รับรหัสนะครับ หรือโค้ดนะครับ รหัสหรือโค้ดประจำตัวจะเป็นหมายเลขใดนั้นบริษัทจะเป็นผู้กำหนดให้ท่านเองนะครับ แล้วท่านก็จะได้บัตรประจำตัวนะครับ บัตรประจำตัวของท่านนี้ บริษัทก็จะจัดส่งถึงบ้านท่านเลยนะครับท่านจะได้รับหนึ่งรหัสหนึ่งโค้ดสำหรับทำธุรกิจกับบริษัท Binet Union Go นะครับ เมื่อท่านได้รหัสประจำตัวของท่านแล้วนะครับ ท่านก็สามารถเข้าไปดูสายงานของท่านได้นะในเว็บไซต์ของทางบริษัทนะครับ ท่านจะสามารถดูสายงานของท่านได้นะครับ ว่าสายงานของท่านนั้นเป็นอย่างไรนะครับ downline ท่านเป็นอย่างไรใครต่อใครนะครับทางเว็บไซต์จะบอกท่านหมดเลย ครับ พอเราได้รหัสประจำตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการสั่งซื้อยอดซื้อส่วนตัวนะครับ สั่งซื้อยอดซื้อส่วนตัวนะครับ ทั้งหมดจะมีอยู่เก้า step นะฮะ ตั้งแต่ถูกที่สุด ไปจนถึงสูงสุดนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะบรรยาย ถูกสุดก่อน step ถูกที่สุดก่อนนะครับ หนึ่งพัน พี วี นะครับ สำหรับ หนึ่งพัน พี วี นี้ เมื่อเราสมัครแล้ว และ สั่งซื้อยอดซื้อส่วนตัวแล้ว ท่านจะเป็นนักธุรกิจ เอ็น ดี นะครับท่านจะเป็นนักธุรกิจ เอ็น ดี นะครับ ครับยอดซื้อส่วนตัวเนี้ยนะครับ เราเรียกว่าการลงโมบายนะฮะ เราเรียกว่าการลงโมบายนะครับ หนึ่งพัน พี วี ประมาณ สามพันสามร้อย บาทนะครับ การลงโมบาย หนึ่งพัน พี วี ก็ประมาณ สามพันสามร้อย บาทบวก ค่าสมัครอีก สี่ร้อย นะครับ ก็จะเป็น สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ หนึ่งพัน พี วี ถ้าเรานับ หนึ่ง พี วี นะฮะ หนึ่ง พี วี ก็เท่ากับ สามจุดสาม บาทนะครับ ครับทีนี้เรามาดูผลตอบแทนกันนะครับ เมื่อท่านสมัครแล้วลงโมบายแล้ว ท่านจะได้ผลตอบแทนอย่างไรนะครับ ข้อที่หนึ่ง โบนัสส่วนตัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ท่านจะได้โบนัสส่วนตัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับข้อที่สอง กำไรขายปลีกนะฮะ สินค้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะท่านจะมีกำไรจากการขายนะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะหรือท่านจะทานเองนะครับ แต่แนะนำให้ทานเองก่อนนะครับ ท่านจะได้รู้ว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัทเราเนี่ย ดีอย่างไรนะครับ ข้อสาม โบนัสสร้างทีมนะครับท่านจะยังได้โบนัสสร้างทีม นะฮะ อันที่หนึ่ง โบนัสสร้างทีมอ่อน ยี่สิบถึงยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ หัวข้อต่อมาโบนัสทีมแข็งนะครับท่านจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้ข้อสี่ โบนัสค่าแนะนำนะฮะท่านยังจะได้โบนัสค่าแนะนำชั้นลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับส่วนชั้นหลานเหลนโหลน นะครับแล้วก็ข้อห้าโบนัสหน่วยจำหน่าย สามถึงหกเปอร์เซ็นต์ นี้ step หนึ่งพัน พี วี นี้จะยังไม่ได้นะครับ จะมี ที่จะได้ก็คือสูงกว่านี้ step สูงกว่านี้นะครับทีนี้มาดูข้อหก ข้อหกนี่ผมชอบมากเลยครับ เป็นมรดกตกถึงทายาทนะครับ มรดกตกถึงทายาทเนี่ย หากท่าน สมมุติว่าท่านนะเกิดพลาดพลั้งหรือ เกิด มีอะไรที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับ สายงานของท่านนะครับที่ท่านหามานะ ทายาทของท่าน จะเป็นผู้รับสืบทอด เพราะว่าในใบสมัครของท่านนั้น ได้ระบุ ว่า ผู้รับมรดกนั้นเป็นใครนะครับ ท่านกรอกชื่อของผู้รับมรดก ของท่านลงในแบบฟอร์มใบสมัครได้เลยครับทีนี้เราย้อนกลับมาดูหัวข้อที่หนึ่งนะครับ ผลตอบแทน ว่าเราจะได้ผลตอบแทนอย่างไรนะครับ เมื่อเราสั่งซื้อยอดซื้อส่วนตัวนะครับ หนึ่งพัน พี วี นะครับ ท่านจะได้ โบนัส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมัครวันอังคารท่านได้วันศุกร์เลยนะครับ สมัครวันศุกร์ท่านได้วันอังคารนะครับ อันนี้เรียกว่าโบนัสส่วนตัวนะครับ ถ้าท่านลง หนึ่งพัน พี วี ท่านได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านก็จะได้ สองร้อย บาทนะครับ เมื่อสมัครวันอังคาร วันศุกร์บริษัทจ่ายให้เลยนะครับจ่ายผ่าน บัญชีธนาคาร ที่ท่านแนบมาตอนสมัครนะครับ ครับเรามาดูข้อสองกันเลยนะฮะ กำไร จากการขายปลีกสินค้านะฮะ ท่านจะได้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ เมื่อท่านสมัครนะครับลง ยอดซื้อส่วนตัว หนึ่งพัน พี วี ท่านก็จะได้สินค้าหรือผลิตภัณฑ์ จากทางบริษัทนะครับ เพื่อให้ทดลองใช้หรือท่านจะไปจำหน่ายนะครับท่านขายตามข้างกล่องเลย นะท่านจะได้กำไรถึง ยี่สิบ และ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้เรามาดูข้อสามนะครับ ข้อที่สามนี่โบนัสสร้างทีมนะครับเมื่อท่านสั่งซื้อยอดส่วนตัว หนึ่งพัน พี วี แล้วนะครับ ท่านสามารถสร้างทีมได้สองสายงานนะครับ ฝั่งซ้ายสมมุติว่าเป็น A นะฮะฝั่งขวาเป็น B นะครับ เมื่อซ้ายและขวาครบนะครับจับคู่กันได้แล้ว บริษัทโอนเงินให้เลยนะฮะฝั่งซ้าย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฝั่งขวา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมัครวันอังคารได้วันศุกร์นะฮะ หรือสมัครวันศุกร์ได้วันอังคารนะครับหนึ่งเดือนจะมีแปดรอบด้วยกันนะครับวันอังคารและศุกร์นะครับ จ่ายถึงแปดครั้งนะครับ ได้เงินเร็วครับ ครับทีนี้เรามาดู A และ B นะฮะ A และ B ก็ทำเลียนแบบเราทุกอย่างนะครับทำเหมือนกันกับเรา นะฮะลอกเลียนแบบนะครับ A ก็สามารถสร้างทีมได้สองสายงานเหมือนกันนะครับอ่าอย่างเช่น A สร้างทีมกฝั่งซ้ายขอฝั่งขวา B สร้างฝั่งซ้ายก ฝั่งขวาขอเหมือนกันนะครับอ่าทีนี้เมื่อจับคู่กัน อ่า A ได้กและขอแล้วนะครับ A ก็จะได้ โบนัส สร้างทีมเหมือนกันนะครับ ฝั่งซ้าย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันครับฝั่งขวาก็ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันในขณะเดียวกัน B ก็เช่นเดียวกันครับฝั่งซ้าย B ก็จะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะฝั่งขวาได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สมัครวันอังคารได้วันศุกร์นะฮะสมัครสมัครวันศุกร์โอนเงินให้วันวันอังคารนะครับ ทำเหมือนเราได้เหมือนเรานะครับสมมุติว่า ฝั่งซ้ายนะครับสามารถสร้างทีมได้ หนึ่งหมื่น พี วี นะครับ ฝั่งขวา สามารถสร้างทีมได้มากกว่านะครับ สองหมื่น พี วี นะครับ เป็นธรรมดาอยู่แล้วที่ฝั่งซ้ายและฝั่งขวา จะมาไม่เท่ากันนะฮะจะได้ไม่เท่ากันนะครับสมมุติว่าทีมออนนะฮะทีมออน ได้ หนึ่งหมื่น พี วี นะฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่น พี วี ก็คือ สองพัน บาทนะครับ แต่ทีมขวาฝั่งขวาได้ สองหมื่น นะครับ จะมากกว่า แต่ จับคู่กันแล้วเราจะตัดยอดที่ หนึ่งหมื่น นะครับ ซ้าย หนึ่งหมื่น ขวา หนึ่งหมื่น นะครับ จับคู่จ่ายให้ท่านนะครับ ฝั่งทีมออน บริษัทจ่ายให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่น พี วี ที่ท่านได้ก็คือ สองพัน บาทนะครับส่วนฝั่งขวาทีมแข็ง หนึ่งหมื่น พี วี ก็จะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบริษัทก็จะโอนให้ท่าน ทำวัน วันอังคารได้วันศุกร์นะครับ ตัดยอดวันศุกร์ได้วันอังคารนะครับ ส่วนที่เหลือ จาก สองหมื่น นะครับเมื่อถูกถูกตัดไปแล้ว จะเหลือ หนึ่งหมื่น ตัวนี้จะไม่ล้างรอบนะครับจะ เก็บไว้ให้ท่านได้ จับคู่จ่ายในเดือนต่อไปนะครับ นอกจากนั้นแล้วท่านยังจะได้โบนัสค่าแนะนำนะครับบริษัทจ่ายให้ท่าน ในชั้นลูกนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จ่ายทุกวันที่สิบของทุกเดือนนะครับ นี่จะได้อีกชั้นหนึ่งนะครับในชั้นลูกนะครับส่วนชั้นหลานเหลนโหลนั้น step นี้ step หนึ่งพัน พี วี นี้ จะยังไม่ได้นะครับ โบนัสหน่วยจำหน่าย สามถึงหกเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ข้อห้านี้จะยังไม่ได้นะครับจะได้แต่ชั้นลูกนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับนั่นก็คือโบนัสค่าแนะนำ จ่ายชั้นลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับเรามาดูตารางการ จ่ายเงินของบริษัทนะครับ เมื่อท่านสมัคร หนึ่งพัน พี วี นะครับ ลงสมัครสั่งซื้อยอดส่วนตัว หนึ่งพัน พี วี ท่านสามารถ สร้างทีมนะครับ แล้วก็ได้โบนัสสูงสุดต่อเดือนนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับจะได้ไม่เกินนั้นนะครับเพราะเป็น สเต็ป ถูกสุดนะครับ บริษัทจะกำหนดให้ท่านได้ ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนนะครับหากท่านต้องการที่จะได้มากกว่านั้นนะครับท่านก็ทยอยลงโมบายนะครับเพิ่มเติม ภายหลังได้นะครับเรามีให้เลือกถึงเก้าสเต็ปด้วยกันนะครับ ครับส่วนรายละเอียด เชิงลึกนะครับ ท่านสามารถสอบถามได้กับ upline ของท่านหรือ โค้ชของท่านนะครับ ท่านเหล่านั้นจะเป็นผู้แนะนำ ชี้แนะ แล้วก็ อธิบายแผนรายละเอียดต่างๆในเชิงลึกให้ท่านทราบต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอได้รับความขอบคุณจาก บริษัทไบเน็ตยูเนียนโกนะครับ ขอให้ท่านประสบความสำเร็จนะครับ